เอาตอนนี้ก็น้องๆเพิ่นกำลังใส่ชุดน่ะอ่าที่แล้วแล้วเนาะอ่าแล้วเป็นเที่ยวห้อยนี่มาพี่วันนี้น่ะ <laughs> โอ้เครื่องงามๆเลยวันนี้เพิ่นผู้ใดก็รอขึ้นเลยวันนี้น่ะ <laughs> สบายดีพี่น้องพบกับเฮาอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่าสองคนเฮาเนาะก็คืออ่าบ่าวลี่กับบ่าวอ้วนอะไรเนาะ
สบายดีพี่น้องเนาะ
เออ ก็
มื้อนี้ เฮามา
เฮาจะเดินทางไปทางไหนบ่าวอ้วนวันนี้
ไปบ้านห้วยผ้าคือเก่าแล้วพี่น้อง
บ้านไหพระเนาะก็คือเขาจะเอาเครื่อง อ่าเอาของนี่ไปมอบให้กับอ่าสาวที่เนาะพี่น้องเนาะสาวที่ก็คือแม่ฮ้างลูกสาม ที่เพิ่นเลี้ยงลูกผู้เดียวมาได้หกเจ็ดปีเนาะก็มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งเงินมาให้เฮาซื้อข้าวซื้อเครื่องไปไว้ก่อนเนาะเรื่องหอเรื่องเฮือนนั่นเอาไว้ตามที่หลังเนาะตามที่เพิ่นบอกเฮาก็มื้อนี้เฮาก็ได้ซื้อมาเป็นเทียมห้อยเนาะ ไอ้ จะมีข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็เครื่องนุ่งห่ม เป็นเสื้อผ้าแล้วก็ เป็นประเภทเครื่องนอนเนาะเอาซื้อมาวันนี้ก็เราจะออกเดินทางไปสองคนเนาะไปมอบให้กับเพิ่นเฮาก็ได้โทรนัดเพิ่นเป็นเทียมห้อยละเพิ่นก็ว่าจะอยู่เฮือนตาเฮาถ้าบ่ซั้นนี่เฮาไปจะบ่เห็นพี่น้องเพราะว่าเพิ่นนั่นไปไห้ตลอดเนาะ ก็โอเคพี่น้องเฮาออกเดินทางพร้อมๆกันเลยเนาะ ก็โอเคเนาะตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาฮอดเฮือนของเพิ่นเป็นเทียมห้อยเนาะแล้วก็ อ่า ให้แม่เพิ่นไปนำน้องสูตรเนาะน้องสูตรเพิ่นไปใส่เบ็ดมาเนาะสบายดีไหมสูตร เออไปยังมาเด้
จับเนี่ย
ฮะ ปักเบ็ดเออเนี่ยได้เอียน ไปที่เช้ามานะ
โดย
ได้เอียนตัวเดียวเนี่ย อ่า แม่เสือเพิ่นนะพี่น้องนะ เออโอเคโอเคอันคนเครื่องขึ้นมาเฮือนเลย เบาหวันไปทางไหนเนาะเบาหวันเนาะ เครื่องเหาะมา ว้าย
บังกับพี่อันคุยกับ
เอาไปเลย แม่นหมดนี่แหละ เอาขึ้นมาถึงเฮือน อ่าช่วยกันช่วยกัน <laughs> อืม บ้าอ้วนไปทางไหนเนาะ
อีรถอีก ที่ไหน ลงเขาที่หมดอ่ะ
แม่น
อ๋อมีลายท่านที่
<laughs> ให้มันนี่เป็นแม่น้องพาดเนาะ
หมด ไอ้สวยไม่ห่าง
<laughs> แม่
ไอ้สวยไม่ห่าง
แม่น้องพาดก็มาช่วย แม่นแม่น อ่าช่วยกัน นะก็มีหลายๆคนมาช่วยกันเนาะ ยังได้ข้าวสารของนักๆเนาะนี่เนาะ <laughs> โอ้ย โอ้ย เขายกมาป้าไว้ท้ายรถ โอ้ยอยู่ เอาเลย <laughs> แพ้บ่ถ้าบ่แพ้ก็บ่ต้องแบก แพ้ติ
นี่แหละ
บ่แพ้บ่แพ้บ่ต้องแบก โอ้ย เอาขวดมาไว้ท้ายรถกันนะ โอ้ย โธ่ อืม คัก
ที่
จับ
แต่ก็ปุรโก
แบกเนาะพี่น้องเนาะครับแบกให้มือกล่องอาสาสมัครเนาะมือมือกล่องจำเป็นนี่เนาะ โอ้ยเออ แบกขึ้นมาทางเงินให้เพิ่นเนาะ
โอ้
ถ่ายรถเด้ถ่ายรถ
เฮ้ย โอ้ นักแท้
ช่วยไม่ห่างเออ
เอาขึ้นบ่ได้นี่นี่แบก
ได้เหรอ
โอ้ย
โอ้ย
สิฮักไว้
ได้แหละ
สิฮักไว้ เอาไก่
เฮ้ยช่วยส่งส่วนสร้างหลัง
เออประตู
ประตูเดียวโย
ปล่อยปล่อยมาเถอะปล่อย ปล่อยผู้สร้างงานกับเจ้า โอ้ยเงินสิฮักนี่
ขอบใจ สองสามมือเอาพวกโทรหา
ป้านี่ก่อน ป้านี่ก่อนก็ได้
โทรหาติ๊งตอง
เออบ่แม่นธรรมดาพี่น้อง มือกล่องบ่ต้องหัวโอ้มือกล่องอ่ะ อึดเน้อมือกล่องเน้อ
มาเรื่อง มาเรื่องปัดไทยปากไก่ตั้งอยู่ได้อะ
ไปแบกดิพี่น้องพอยัง
ดูเราปัดเป้าเอ้ย
เดี๋ยวโอกระเรียงแล้วทำไม
กล่อง
เฮาบ่ฮู้ว่าบ้าอ้วนไปทางใดบ่เนาะมานำกันแต่ว่าเห็นยางมาทางนั้นแหละจักหน่อยมาเนาะ เฮาแบกท่าพี่น้อง
ว่าว่าคือว่ากากาพูลแล้วปันไทย
แย่โอเค
ที่ก็ยึดมือแต่ละใจยึดมือใจ
นักอ่ะ นัก บ่มีผู้ชายมาช่วยเนาะ
ได้ที่ มีทูตพูดเป็นเรื่องการลง
เอาไป เจ้าเฮ็ดนั่นได้แบก โอ้เจ้าเฮ็ดนั่นนี่น้อง เราก็ใช้บ่ได้นี่นะ มามาพี่ เออเพิ่นเฮ็ดนั่นนี่พี่น้องนี่ เพิ่นเปแบบนี้เนาะ
อืม
เออโอ้ยโอ้ย หัก โอเครอเผานี่นะ เฮาฮู้วิธีแล้วพุ่นนี่เฮาบ่แบกแบบนั้นมันยากโพด เฮ้ย นั่นนี่เอา
ยัง
เบิดแล้ว บ้าอ้วนหาก็มาพี่น้องพุ่น จักไปทางใดมา
ว่าเลย
ทีนี้ โอ้มือกล่องจำเป็น
ถ้าถ่ายรอดแต่
มือกล่องกับมือกล่องจำเป็นพี่น้องเอ้ย อุ้ย
อุ้ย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 
โอ้เพื่อนที่ฮักพี่น้อง
บังครึมโอ้เดือดตกแล้วแบบ ตัวพี่กับจิ้ว
เดี๋ยวขึ้นมาถึงพี่แม่ บ่วันขึ้นมาถึงแม่ ขึ้นมาเลย
นางเป่าเขายังเป่าหนึ่งแบกเป่าเขากัน
บ่อันนั้นบ่แม่นแล้ว
เฮ็ดโอ้ตายไปเลย
โอ้ เมื่อยอยู่พี่น้องเป็นเรื่องจังเมื่อยอะ เมื่อยโอ้ น้องเฮาถ่ายรูปกันมาหน่อยหนึงก่อนเนาะ สบายดีอ่า น้อยสบายดีหน่อย
สบายดี
สุด อ่าสุก
สบายดี
ซน
สบายดี
อ่าวันนี้เริ่มคุ้นเฮาแล้วเนาะ เริ่มปากนะมาเฮาดีใจเนาะ แต่ก่อนเฮามานี่เฮาบอกปากนี่ยากสุดสิปาก เด็กน้อยเพิ่นย้านเฮาก็บ่ฮู้ว่า ก็แบบนี้แหละมันเด็กน้อยเขตชนบทเนาะเพิ่นบ่เคยเห็นเฮาแด่แล้วก็ อ่าเป็นคนบ่ค่อยเข้าอันหาสังคมได้หลายนะก็เลยว่ายังอายเฮาอยู่เพราะเพิ่นก็ยังน้อยเนาะ อ๋อแต่กี้เฮามาเห็น สูตรเนาะใส่เบ็ดเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เบ็ดน้องยังอยู่พุ่นน่ะ อ่ะ
น้องเราที่
ยังอยู่พุ่นเนาะเอ่อเพิ่นยังใส่อยู่พุ่นอยู่มื้อใดสิเปิดเข้าโรงเรียนก็ สุด
เดือนเก้าติ
เดือนเก้าอ่ะ อ๋อ มึงเครื่องเพิ่นนุ่ง
แล้วก็อีกเนี่ยเพื่อน
เอ่อ มื้อนี้เฮาได้นัดเนาะ ถ้าบ่นัดนี่สิไปทางไหนก็
ไปให้
ไปให้
โดย
ไปเสียหญ้าให้
โดย
เสียให้ไผก็
นั่นเสีย ฟังเฮา
ฮะ
แต่แรงที่ก็จะ
ฟังเฮา
อ๋อเสียหญ้าให้เฮาเนาะ
โดย
อ๋อโดยโดยโดย นะโอ้เด็กน้อยอารมณ์แรม ปีนี้ยังสิเข้าโรงเรียนติ สุก
เขา
เข้าเนาะ สูดกับเขาอ่ะ
เขา
โซนกับเขาอ่ะ
เขา
อืมโอเค นะก่อนอื่นหมดก็เฮา จะแนะนำเครื่องที่เฮาซื้อมาก่อนเด้อ ว่ามันมีหยังแด่อันดับทำอิฐก่อนเนี่ยมีข้าวสารเอื้อยเอ้ยที่ มีข้าวสารสี่กระสอบนะเนี่ยเฮาซื้อมา สี่กระสอบแล้วก็มีผ้าห่มสามผืนเพราะว่าผ้าห่มเฮามันมันเก่าแล้วเนาะ ตามที่เฮาเห็นน่ะเนี่ยพี่น้องผ้าห่มเพิ่นน่ะเนี่ย เป็นแบบนั้นแหละ เนาะเฮาก็เลยว่าซื้อมาให้เพิ่นสามผืนแล้วก็ จะมีอยู่ จะมีเสือด้วยเนี่ย เสือผ้าเสือเนี่ยเอาปูให้ลูกนอนนะ แล้วก็อยู่นี่ก็แม่นเนี่ยไปที่ นี่ ลองไข่มันด้วยที่ เพราะว่าเขาเขาจับจับมือเดียว จับกอกเลยก็เลยว่ามาสร้างไข่ให้เอื้อยเพิ่นมาไข่ให้ อืมไง ผ้าเสือจะมีอยู่สาม
สามอันติ
แม่นแหละสามอัน นะ อยู่นี่มีสองอยู่นี่มีอันหนึ่ง นะ อ่าแล้วก็อันนี้เบิ้งนะครับเบิ้งไปทีละอย่างไปทีละอย่าง อ่ะไข่มั้ง อืมลองจกออกมาเบิ่งดูไปที
หมอน
อ่า เบิ่งดูทางในมันมี ให้เห็นน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าซื้อหยังเด้
หมอน ตัวนี้เป็นหมอน หนึ่งสองสามสามใบ
สี สีสีเขาซื้อมาสี
สี โตอยู่นี่อยู่นี่
อืม
มีหมอนนะผ้าห่ม กู
ถือว่าเครื่องนอนครบชุดเนาะซื้อมา อ่าในหมอนงามๆเลย แล้วก็อยู่ในนี่ก็จะมี ผ้าห่ม
ผ้าปู
ไอ้บ่แม่นผ้าห่มผ้าปูเนาะสองอัน อ่าแล้วก็อันนี้ จะเป็นมุ้งเนาะ เพราะว่าสังเกตบ่เห็นมุ้งเนาะ บ่มีอะมุ้งอ่ะ
บ่
บ่มี
โดย
ยุงกัดอ่ะ
กัดอู
กัดเนาะเออบัดนี้ปูเออเอามุ้งนี่กลางให้ลูกนอนเนอะเจ้านอนเนอะซื้อมาสองอันหลังใหญ่แล้วนี่นะเข้ากันสี่คนน่ะเรือเลย เนอะกันบ่บ่ให้ยุงกัดนี่ อ่า
ยุงกัดตลอดเลย
โอเค เออเอาใส่ถุง โอเค ก็คือเครื่องนอนเขาจะซื้อแม่น ผ้าเสื้อมีสามผืน แล้วก็ผ้าห่มมันมีสามหมอนมีสี่ แล้วก็มุ้งมีสองผ้าปูสองเอาซื้อมานะ อ่า มาไงพุ่น แล้วก็อันต่อมาเนาะ
ไทยไทยไทยเต็ก ไทยเต็ก
อ่ะแกะ
เต็ก ราคาเยอะอยู่
สุกน้องคือนุ่งเสื้อใหญ่แท้
เล็ก เล็กไทยจบ
บ่บ่ฮ้อนอ่ะ ฮ้อน <laughs> คือบ่นุ่งเสื้อสั้นคืออันน่ะสูทกับสน <laughs> ฮ้อน
ใช่คือ
นี่เสื้อเอาเลยให้ลูกนุ่งเลย
จะงาม
ผู้ใดผู้ใดถือกันได้ก็นุ่งเลย
พูดช่างไหวนั่นนี่
พูดส่ง
เออแกะเสื้อนุ่งเลยว่าเป็นหยัง
ไทยนี่
นุ่งเลยนุ่งเลยนุ่งเสื้อไหมลองเบิ่ง
พูดส่งเลย
<laughs> เออเสื้อเพิ่นเอ้ยส่ง
ยากเลย
นำมานี่มันสุก
เบิ่งตัวใดใหญ่แล้วก็ให้ผู้ใหญ่หั่นเออนี่น่าจะใหญ่ให้สุก สุก
สุพูดส่งกันเลย
แกะเลยเออ นุ่งเสื้อไหม
ยงหันยงแต่รวดสวยนี่ก็เริ่มอ่ะ
งามๆเลย
ขอบใจ
อืมนุ่งเสื้อไหมเนาะ
มันทึกเลย ทึกอะไร
บ่ถึก <laughs> อ่า
ใช่ไม่ใช่เรา โสกู
ส่งอันนี้ก็ส่งสุก
พูดส่งกันนี่อ่ะ
ว่ามืออยู่ก็ตรงแดผู้ชงก็ไปปุ่น
ภาพไม่เวียนค่ะ
อันนี้
ถ้าส่งขึ้นเอง
ใคร ไม่ว่าว่า
อันนี้เป็นของน่าจะเป็นของอันนั้น
คนไหนใครก็ยึดตัว
เอาของเจ้า
เนี่ยดูสั่งปิ้น
เอาของสุดนี่นะเอาสุดนุ่งเลยสุด
หมวดอันเนี้ย ทับใจละเนี่ย
ก็เนี่ย
เอาของอันนะ
พูดส่งเนี่ย
ของโซนนะ นุ่งเลยโซน เอาตอนนี้ก็น้องๆเพิ่นกำลังใส่ชุดน่ะอ่าจิแล้วแล้วเนาะอ่าแล้วเป็นเที่ยวห้อยเนี่ย มาพี่วันนี้น่ะ
เป็นอะไร
<laughs> โอ้เครื่องงามๆเลยวันนี้เพิ่น ผู้ใดก็รอขึ้นเลยวันนี้น่ะ <laughs> แล้วก็ตอนนี้หันนอนเด็กน้อยมันก็ใส่เสื้อเป็นเทียมห้อยเนาะไอ้สุกดีใจว่าสุก ดีใจมักอะเสื้อ
ใจงบ
มักขอบใจเพิ่นนะ
ใจ
อ่า สุดมักบ่เสื้อนะ มักขอบใจเพิ่นได้ไหม
ใจ
อืมส่วนมักบ่
มาก
มักขอบใจเพิ่นได้
ขอบใจ
อ่าเนี่ยรอๆเลยวันนี้นะผู้ใดกันเนี่ย แล้วก็เนี่ยจะมีอะนะ อันอันนี้เป็นส่งกับเสียยาวเนอะแล้วก็จะมีส่งกับเสียสั้นเติมอยู่นี่ในพลสุดอีกเนี่ย
สัน
อันนี้น่าจะเป็นของเจ้าแล้ว
หมวด
อืม แล้วก็นี่อีก แล้ว เบิ้งเนอะอันอันใดแมนก็ค่อยเปลี่ยนกันเนอะอันนี้เครื่องสั่นจะมีเครื่องสั่นหนึ่งเครื่องยาวหนึ่ง เอาอันนี้ซุกนี่แต่ผู้ละสองชุดเนอะ <laughs> เอาไว้นุ่งเนอะนุ่งมันเปื้อนแล้วก็ซักเอาแน่อันนี้ของเปิดที่นี่นะของสาวที่ จะมีอันนี้กลเนาะภาษาเนาะ กล <laughs> กลอ่าภาษาไทยเขาว่าผ้าใบเนาะภาษาลาวเอิ้นว่าสิ้นภาษาเพิ่นเอิ้นว่าก้น
ก้น เลย
อ่า
คือตอนนี้บ่าวลีกำลังมอบเพื่อเป็นส่งเสื้อ
สองอันเนาะอ่ะ เจ้าเจ้าเอาเลย
ทาง ทางลูกเพิ่นเนาะ
แล้วก็นี่ อันนี้เป็นเสื้อเจ้าสองสองผืน โอเค
ขอบใจหลายๆเด้
เจ้า แล้วก็เอาไว้นุ่งเอาไว้นุ่ง อ่าแล้วก็ต่อไปก็จะมีอาหารแห้งเออเดี๋ยว ยังอันนี้เด้
นางสุด
นั่นแหละ ถุงเนาะในเกือบเด็กน้อย อันใหญ่ละให้ผู้ใหญ่อันน้อยให้ผู้น้อยลองมึงดูแมนบ่ เอาผ้าแม่บ่มีอ่ะ
ฟันไหน
บุญหนึ่งแขวหักเด้ <laughs> เอาเอาผ้านี่ปาดเอา เออ ลองมึงดูของผู้ใด
ลอง มือ
เออเบิ่งสุก
มือจะลองสุด
สุกอ่ะ
ส่วน
ลองมึงดู แม่นอะสุกอ่ะ แม่นเนาะ
เนียนแม่น
แม่นไอ อันนี้น่าจะเป็นของอนาสุด โอเคแม่นอะสุดอ่ะ แม่น เอออันนี้น่าจะเป็นของซน
กำลังเยอะเลย
ใหญ่ใครเวียดเกือบ
โอเค
แมัน
ไอ้ แต่เกือบงามเครื่องงามมืดบัดนี้นะ อ่าแม่นะ
พอดีพี่
แม่นพอดีแม่นเนาะ เฮาก็กะเอาเนาะอันนี้ของเจ้าเอานี่นะ ลองมึงดู <laughs> อันนี้เกือบผู้ใดนี่นะ
ทางเรา
โอ้เกือบเจ้าอ่ะแม่พี่น้องเกือบเพิ่นเนาะ อ่าสิเกือบไม้มาให้ ลองมึงดูแม่นบ่
โอ้ย
แม่นบ่แม่น
ใช่จีเวียดเกือบแมนเกือบแมนอี
อ่า เพิ่นเพิ่นเว้าให้เฮาว่าอันสร้างซื้อเกือบมาแม่นเนาะ พอดีแม่นเลยเนี่ยเฮากะเอาเฮาเคยซื้อหลายเทื่อแล้ว เฮาฮู้ <laughs> ดีใจบ่ไอ้ที่
ดีใจโอ้
ดีใจเนาะ
เลย
ขอบใจเพิ่นเด้อ
ขับใจดีขับใจหลาย
อืม แล้วก็อันต่อไปอันนี้เป็น มีแก๊สนึง แล้วก็อันนี้โอ้โถโถโถ ไข่มั้งเนาะ เอาผ้าเจ้าปาดเนาะ
ๆมา
<laughs> โอเคนี่ จะมีอยู่นี่ปลากระป๋อง สองแพ็คเนอะ สองแพ็คแล้วก็มีขนมนี่ขนม แล้วก็เออสองถุงนี่ เขาจะย้ายเด็กน้อยถุงหนึ่งแล้วก็เอาไว้เด็กน้อยถุงนี่เกลือได้เนาะ เกลือสองถุงแล้วก็แป้งนัว นั่น โอเคเอาไว้นี่ อืม เนาะอู้หลายเนาะเครื่องเนาะ ตอนนี้ขนม อันนี้เอาไว้ให้น้องๆกินนะ อันน่ะจี้ให้ได้ เอาภาษาอังกฤษวันนี้ <laughs> เมื่อค่อยเจีนะ อ่าวันนี้ค่อยจะเจีเบิ่งนะ ฮะกะใหญ่ขนมเด็กน้อยเนาะอ่ะ ขอบใจกันเนาะเวลาเอานะอ่า จื้อไว้เนอะ เอาสุกเห็นเอาได้เอาเออจื้อไว้นะเวลาหับของน้ำผู้ใหญ่นะ เห็นนั่นนี่เอาบ่ต้องลืม แล้วก็อันนี้ ยังบ่ได้จีกจะเก็บไว้ให้ น้องๆกินนะ อยากกินก็กินนะ อืมอันนี้มอบให้แต่อันนี้บ่เดียวอาจจะไปยายอันคนอยู่รูมันเนี่ยผู้มาช่วยเฮาคน เครื่องคนอย่างเนาะ นะ <laughs> การอันนี้ที่พอดีว่า มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งเงินมาเนาะ แล้วก็เฮาก็เลยเอาไปซื้อ เบิ่งนะ อ่าผู้ใหญ่ใจบุญที่ว่าส่งเงินมาในครั้งนี้ก็คือ อ่าผู้ที่หนึ่ง ก็คือแม่จิตอยู่ฮ่องกงเพิ่นฝากมา หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็ผู้ที่สองก็คือ ป้ารุ่นอยู่ทางประเทศไทยเพิ่นส่งมา สองพัน บาท และผู้ที่สามก็คือผู้ใจบุญอยู่ทางประเทศไทยเพิ่นส่งส่งมา หนึ่งพันห้าร้อย บาท รวมเงินที่ได้ก็คือ หกล้านเจ็ดสิบห้าพันกีบ แล้วก็เขาก็ซื้อเครื่องมาเนี่ยเครื่องเขาซื้อมาเนาะ เนี่ยเต็มอยู่เนี่ยมีข้าวสารอาหารแห้งเครื่องห่ม อ่าเครื่องนุ่งห่มเนาะเขาซื้อมาเนี่ยอยู่เนี่ยเต็มเฮือนเลยเนาะ ในเฮือนเพิ่นซำนี้ซื่อๆนะแล้วก็ อันนี้เป็นบินที่เขาซื้อบินที่หนึ่งเนาะ ก็จะมีอยู่ ผ้าห่ม ผ้าห่มนี่ผืนหนึ่งก็แสนสิบพันกีบ สามผืนก็สามแสนสามสิบแล้วก็มุ้งซอง ซองดัง อ่าแปดสิบพันกีบก็เป็นอยู่แสนหกสิบ ผ้าปูก็หกสิบพันกีบ ก็รวมทั้งหมดก็แสน สามพันเนาะเนี่ยก็จะมีประมาณนี้อันนี้เนาะเราจะบานมันมันจะยาวเกินไปนะ แล้วก็รวมบินตัวที่หนึ่งนี่แม่น หนึ่งล้านสองแสนสามพันกีบ แล้วก็บินตัวที่สอง นี่ก็จะมีอยู่เบิ่ง สิ้นเสื้อเนาะสุดยาวเด็กน้อยสุดสั้นเด็กน้อยปลากระป๋องมีเกลือแป้งนัวขนมเกือบข้าวสารสีกระสอบนะ รวมตัวนี้ก็เป็นสามล้านหนึ่งแสนสี่พันกีบ ซื้อมาก็คือเงินเที่ยวซื้อเนาะ อ่าเขาจดไว้นี่นะก็ หมดไปสี่ล้านสามแสนสามสิบพัน เนาะ อ่าเงินที่ยังเหลือก็คือ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่สิบห้าพันกีบ อืมแล้วก็ไปเติมน้ำมันเขาเจ็ดแสนสี่สิบห้าพันนี่เขาเติมน้ำมันเลย เนาะเพราะว่าระยะทางเข้ามามันไกลแล้วก็ทางมันเปื้อนได้เนาะก็ยังเหลือเงินอยู่หนึ่งล้านกีบ อ่าเขาจะมอบให้เจ้า ดีใจอ่ะ อ่า นะเอา จะมอบเงินให้เพิ่นเลยนะหนึ่งล้านกีบพี่น้องเงินเดือมัน ก็คือเป็นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญตามที่เขาได้อ่านไปแหละเหลือมาหนึ่งล้านเอา
ขอบใจ
จะจะ นับเบิ่งดูมีเท่าไหร่
นับเบิ่ง
ปล่อยไปนี่
สามสี่
สาม สี่
ห้า
ห้า หก เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
แม่เนาะ
เรือ
แม่น
เท่าไหร่
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งอ่าดีใจเนาะ
โดย โดย
ถ้าเฮาหานี่จักมือจึงสิได้ซ้ำนี่
สองสามเดือนดี
สองสามเดือน <laughs> อ๋อเพราะว่าแต่ละมือก็ไปเสียหยาให้ได้เนาะ
โดย
มันบ่มีราย รายรับเนาะเพราะว่าเฮาไปซอกเงินยากเนาะเขตเฮาเนาะ
โดย
อืม อ่าก็จะประมาณนี้นะสนามบ่ซั่นก็เฮาจะได้มอบเครื่องเบิ่งอันน่ะ อันอันจะนั่นน่ะอันนี่ๆๆขอโทษเนอะอันผ้าห่มตัวนั้นน่ะเฮาเอาทิ่มซะก็ได้นะ
โดย
มันมันมันขาดมันมันคือสิใส่บ่ได้นะพี่น้องนี่ นี่
บ่เป็นหยัง
<laughs> บ่เป็นหยัง นี่แล้วก็เอาผ้าเสียไปยังปูให้ลูกนอนนะ เอาตัวไม้เนี่ยปูแล้วกางมุ้งนะ
โดย
อ่ามันจึงบ่เป็นไข้ยุงเนี่ยเพราะว่า อ่าถ้าว่า เฮานอนจะนี่โดนๆนะญาติยุงมากัดเราสิเป็นไข้ยุงไปปัวกันสิยากตื้มเงินก็บ่มีแน่ อืมกางมุ้งนั่นแหละสำคัญนะ พาลูกนอนเนาะ ก็นั่นๆเด้อเด้อบ่ซั่นเฮาจะได้ขอตัวกลับก่อนนะ ขอมกขอบใจเพิ่นนะ
ขอบใจเด้อขอบใจหลายๆเนี่ย
อ่า สุขขอบใจเพิ่นนะ
ขอบใจ
อืมสุด
ขอบใจ
อืม ส่วน
ขอบใจ
อืมเริ่ม เริ่มคุ้นเคยเฮาแล้วเนาะ <laughs> เอาว่าซั่นเฮากลับก่อนเด้อ อืมกลับก่อนเด้อ สุกสุดส่วนอ้ายกลับก่อนเด้อ อ่าอ่าอ่า
ไปดีเด้ออ้ายล่ะ เนี่ย
<laughs> เอากลับก่อน เนาะก็ตอนนี้เฮาก็ได้มอบเครื่องมอบของให้เพิ่นเป็นเทียมห้อยนะเฮาก็ลงมารวมแล้วเฮาจะมายายขนมกันเนาะ มือกลองเฮาได้นี่นะ ตะกี้เฮาให้เพิ่นเป็นมือกลองให้เอาแหละ
ใช่
เจ้าก็มีลูกอะ
มีเออสองคน
สองคนเอาไปลูกได้ เจ้า
ยังแต่พัวไหม
เอาแหละ
<laughs> ให้พัวเดี๋ยว
อื
ยังโตคน
ม อันนี้เป็นแม่ของน้องพาดนะสบายดีไหม
อ่ะสบายดี
อ่ะอ่ะ พาดไปทางไหน
ไปปัดยาง
พาดยางอ๋อ
ไปลำมา ฟองอ่ะ ควายจะกินข้าวมดนะ
นี่
เมื่อวานวันอาทิตย์
ควายกินข้าวให้
เออควายกินเมื่อวาน
อ๋อ อ่ะ
เนี่ย เออไปยาง
อันนี้เป็นลูกของไอ้เสือดเนาะโลเนาะ
เออ
ทาโลเอาโล
อื
อืม
ม
เอานะ
แหม และ อืม
เอาเอ้ยให้ลูกเด้
ขอบใจ
เจ้า
อืม
นี่เป็นแม่เฒ่าแม่เฒ่าชื่อหยังก่อนลูกลืมแล้วแม่เฒ่า
ยอง
ยองแม่เฒ่ายองเพิ่นบ่มีลูกบ่มีเต้าเนาะพี่น้องเนาะตอนนั้นเราเคยมาช่วยเหลือเบื้องต้นก่อนหน้านี้หั่นให้เพิ่นเนาะเพิ่นบ่มีลูกมีเต้าเนาะเอาแม่เฒ่า
ไหน
โดยโดยโอเคก็ครบแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็โอเคเนาะตอนนี้เราก็ได้ซื้อเครื่องซื้อของพร้อมกับมอบเงินให้กับสาวที่อ่าแม่ฮ้างลูกสามเป็นเทียมห้อยเนาะก็สำหรับคลิปนี้บ่าวลีก็ต้องขอขอบคุณขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญของเฮาอ่าทั้งสามท่านเนาะก็ขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอ่าสิ่งที่เพิ่นให้มาในมื้อนี้ก็ขอกลับไปหาตัวท่านห้อยเท้าพันเท้าเนาะสาธุโอเค พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวลีก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนมาจะเป็นคลิปใดและอยู่ใส่ก็อย่าลืมให้กำลังใจกัน คือเก่าคือเดิมเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องสบายดี